ทายนิสัยจากกาแฟที่ดื่ม คุณชอบดื่มกาแฟไหมครับ ถ้าชอบอย่าให้ใครรู้ว่าคุณชอบทานกาแฟอะไร เพราะกาแฟที่คุณดื่มบอกนิสัยของคุณได้ ไม่ว่าจะเป็นอเมริกาโน่ คาปูชิโน่ ลาเต้ เอสเพรสโซ่ หรือแม้กระทั่งกาแฟรังนก EGF ตอนนี้นึกเอาไว้ในใจก่อนว่าคุณชอบดื่มกาแฟอะไร แล้วมาดูรายละเอียดกัน ถ้าคุณชอบดื่มอเมริกาโน่ คุณเป็นคนที่อีโก้สูงมากๆ อัตตาสุดๆ คิดว่าตัวเองมีดีกว่าคนอื่น ไม่ยอมโอนอ่อนตามอะไรง่ายๆ โดยเฉพาะกับคนสนิท ข้อดีคือมีความรับผิดชอบต่อตัวเองและครอบครัว มีความสามารถในการประกอบอาชีพ ทำมาหากินเก่ง อัธยาศัยดี รับผิดชอบต่อครอบครัวสูง ไม่ฟุ่มเฟือย ไม่อวดร่ำอวดรวย รักธรรมชาติ ถ้าคุณชอบดื่มคาปูชิโน่ แสดงว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างโรแมนติก มีความเป็นศิลปินอยู่ในสายเลือด เป็นคนละเอียดอ่อน เชื่อในลางสังหรณ์ ชอบทำอะไรท้าทายและตื่นเต้น ข้อดีคือเป็นคนมองโลกในแง่ดี เข้ากับคนอื่นได้ง่าย นอกจากนั้นคุณยังเป็นคนที่รักพวกพ้อง รักญาติมิตร ชอบเฮฮาปาร์ตี้เปิดเผย พูดจาตรงไปตรงมา แต่บางครั้งก็ชอบเพ้อฝันเหมือนกันนะตัวเอง ถ้าคุณชอบดื่มลาเต้ แสดงว่าคุณเป็นคนที่ละเอียดอ่อน อ่อนไหวง่าย ใส่ใจความรู้สึกของผู้อื่น ชอบแต่งตัว มีความทันสมัย พิถีพิถันในการแต่งตัวเป็นที่สุด มีรสนิยมสูง คนกลุ่มนี้มักจะมีเสน่ห์ แต่ชอบเอาแต่ใจตัวเองเหมือนกันนะ ที่สำคัญคือโปรยเสน่ห์เก่ง พูดจาหวานหู สุภาพ คารมเป็นต่อ จริงหรือเปล่านะ ถ้าคุณชอบดื่มเอสเพรสโซ่ แสดงว่าคุณค่อนข้างมีนิสัยที่ตรงไปตรงมา มีความเป็นตัวของตัวเองสูง ข้อดีคือคุณเป็นคนจริงใจไม่ชอบเอารัดเอาเปรียบใคร และก็ไม่ชอบให้ใครเอาเปรียบด้วย คุณค่อนข้างเป็นคนมีเหตุผลและอย่างรอบคอบด้วย มักจะพบว่าคนกลุ่มนี้มักมีเป้าหมายของตัวเอง และชอบวางแผนการทำงานอยู่เสมอ ถ้าคุณชอบดื่มกาแฟรังนก EGF แสดงว่าคุณมองการไกล รู้ว่าทานกาแฟรังนกแล้วได้เงินคืนกลับมา คุณจะกลายเป็นคนที่มีสุขภาพดี ร่างกายแข็งแรง คุณจะมีบุคลิกภาพที่ดูดีขึ้น แล้วถ้าดื่มกาแฟรังนกแล้วมีโอกาสทางธุรกิจล่ะ แล้วถ้าสินค้าไม่มีคู่แข่งล่ะ แล้วถ้าได้ค่าแนะนำจากชั้นลูกชั้นหลานล่ะ แล้วถ้าสายงานโตข้างเดียวก็ได้ตังค์ล่ะ รับรายได้กล่องละสี่บาทจากยอดการบริโภคภายใต้องค์กรของคุณ แม้คุณจะไม่ได้แนะนำตรง แล้วถ้าประธานบริษัททำจริงลุยลูกเดียวล่ะ แล้วถ้าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมดูที่ข้างใต้วิดีโอนี้เลยครับ